สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง ชั้นบรรยากาศ มาดูกันดีกว่านะครับ ว่าชั้นบรรยากาศของโลกเราเนี่ย จะมีอยู่ทั้งหมดกี่ชั้นกันนะ โอเค ไปเริ่มกันได้เลย ที่ 1 โทรโทสเฟียร์ เป็นชั้นบรรยากาศชั้นล่างสุด ห่างจากพื้นดินประมาณ 10 กิโลเมตร เป็นชั้นที่มนุษย์อาศัยอยู่ มีลักษณะเด่นนั้นก็คือ อุณหภูมิมีการเปลี่ยนแปลงตามความสูง ยิ่งสูง อุณหภูมิก็จะยิ่งต่ำลงในอัตราส่วน 6.5 องศาเซลเซียสต่อ 1 กิโลเมตร มีไอน้ำจำนวนมากทำให้สภาพอากาศมีความรุนแรงและก็มีการแปรปรวน มีเมฆมาก เกิดพายุและก็ฝนฟ้าคะนองบ่อยครั้ง ชั้นที่ 2 สตราโตสเฟียร์ มีความสูงประมาณ 50 กิโลเมตรจากพื้นดิน มีอากาศที่เบาบาง ไม่มีเมฆและพายุ ปริมาณความเข้มข้นของโอโซนมาก โอโซนนะครับ จะช่วยดูดกลืนแล้วก็ซับรังสี UV จากดวงอาทิตย์ไม่ให้ส่องลงมายังโลกมากเกินไป เครื่องบินเจ็ตยังนิยมบินในชั้นรอยต่อระหว่างชั้นโทรโทสเฟียร์และสตราโตสเฟียร์ เนื่องจากสภาพอากาศนั้นนิ่งและก็สงบ 3 มีโซเฟียร์ อยู่สูงจากพื้นดินประมาณ 85 กิโลเมตร อุกกาบาตที่พุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกส่วนใหญ่จะถูกเผาไหม้ในชั้นนี้ ขณะที่อุณหภูมิจะลดลงตามความสูง ยิ่งสูงขึ้นก็จะยิ่งหนาวนะครับ โดยความหนาวที่มากที่สุดอยู่ที่ประมาณ -90 องศาเซลเซียส โดยพบบริเวณชั้นบนสุดของชั้นบรรยากาศ นอกจากนั้นยังมีอากาศที่เบาบางมากๆอีกด้วย 4. เทอร์โมสเฟียร์ มีความสูงจากพื้นดินประมาณ 85-500 กิโลเมตร อุณหภูมิในชั้นนี้จะสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว อากาศในชั้นนี้จะมีแก๊สชนิดต่างๆ ที่เป็นประจุไฟฟ้าเรียกว่าไอออน ซึ่งสามารถสะท้อนคลื่นวิทยุบางชนิด มีประโยชน์มากๆนะครับผมในการสื่อสารและก็กรองรังสีต่างๆ ที่มาจากนอกโลก เช่น รังสีเอ็กซเรย์ รังสี UV ดาวเทียมจำนวนมากก็จะอยู่ในชั้นนี้ด้วยนะครับ 5. ชั้นเอ็กโซสเฟียร์ เป็นชั้นบรรยากาศที่อยู่สูงจากผิวโลกตั้งแต่ 500 กิโลเมตรขึ้นไป ไม่มีขอบเขตที่ชัดเจนระหว่างบรรยากาศกับอวกาศ องค์ประกอบส่วนใหญ่นะครับผมก็จะเป็นแก๊สไฮโดรเจนแล้วก็ฮีเลียม เป็นยังไงบ้างครับ กับชั้นบรรยากาศทั้ง 5 ชั้นบรรยากาศของโลกในวันนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นความรู้เรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย